พี่ดูพริก
โอ้พริก ว้าว
เก็บไป
กินแล้ว
ไปดู
ว้าวว้าวว้าว
ว้าด
ช่วยกันช่วยกัน
เม็ดบักพริกเม็ดบักพริก
เอาว่า
แดง
อย่างคนมาเก็บ
พริกยังคือดกคักแน่คักแน่แท้
หุ่นดูฟางหุ่น
อันนี้ก็รู้อย่า
ว่าแม่นนิ้วมือ
จมแล้วหรอ
เดี๋ยวเบิ่งแน่
แม่แม่เห็นขี้ตมเหรอแม่
เห็น ป๊าดบักพริก
พี่เด็กปลาน้ำผม
ปลูกจังได๋คือดกคักดกแน่แท้
หุ่นได้ยินย่างไปอีกย่างไปอีก
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งบักพริกเด้อดกคัก
พี่น้องป้องไป
พี่น้องป้องไป พี่น้องป้องไปเบิ่งบักพริก พริกดกคักดกแน่ ว่าแม่นนิ้วมือ
นี่มืออย่างไรนี่มันแบบ เนี่ยฝนเรามันแบบเก็บได้ตลอดป่ะแบบพี่อะ
ได้ ตลอด
ทั้งปีอะ
ใช่
ป๊า
ถ้าดูแลดี
เก่งค่ะวะ
นี่ข้างหน้ามันไม่เห็นข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้า
บักพริกพันธุ์หยังคือดกคักดกแน่แท้
นี่นี่ข้างหน้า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 
ก็ดกแค่
ป๊าดแล้วเบิ่งหม้องนี้
ก็สุดทางเลยแม่
บักพริกหรือนิ้วมือคือดกคักแท้ สะออนบักพริก
อันนั้นไหม
มณีแดง
พันธุ์มณีแดง
มณีแดงกู
มณีแดงโก ป๊าดแล้วเบิ่งแน่ โพดโพบักโม่บักแตง
พริกวะ
ว่าแม่นบักแตงติ
หมูแตง แคนตาลูป
อันนี้คะน้าปลูกแกมน้ำร่องบักพริก
นี่จะใคร
อันนั้นตะไคร้ อันนั้นเขาขึ้นอ้อย
โอ้ย
ปื๊ดบักพริก สะออนแท้
อีกก็ได้ เอาก็ได้ ปิดไว้เธอมัน
เก็บไปบักพริกหน่อยเก็บไป
แล้ว
อินทผลัมเนี่ย
มันได้ที่ได้กินนะ
พันดูใบ
ประดับงามด้วยนะ
อินทผลัมพันธุ์ดูไบเด้อครับ เด้อ
ปลูกอินทผลัมแต่ว่าไปซื้ออินทผลัมอยู่โลตัสคือเก่า
โพดโพ สอนได้บักพริกนี่ล่ะ
แล้วมันเขาอยาก
ไม่หนาวสักนิด
ทำไมเขาเรียน
ป๊าด กระเบื้องหน่วยบักพริกเด้อคักแน่พอ
เปิดปิดตรง
ปลูกจังไดได้ดกคักดกแน่
เย็นมาดูร่องนั้นหนูหนูหนูเย็นโอ้ยเย็น เย็นคะน้าก็มีเย็น เย็นกะเพรา
โพดโพ
ให้เย็นให้เย็นได้เป็นต้น
ป๊าดเหลียวเบิ่ง พี่น้อง เหลียวเบิ่งบักพริก
มาทำไม
ทำไมต้องขายได้นี่แต่
โล
ถ่ายด้านไหน
โอ้โห เหนื่อยค่ะ
ป๊าด
อยู่ลมๆก็ดีเดี๋ยวพี่เดินมาแดดทำไม
พวกใครเรียก อันนี้หน่อยเหมือนไงเลย
อันใด
มันเหี่ยวกว่านี้เลย มันดกเลยมัน ขาดสารอาหาร
มันดกมันน้อยๆบ่
มัน เลี้ยงลูกนะคะ
โอ้เห็นว่าก็ได้
มันก็ซีตกเลยล่ะปลูกพริกมาเนี่ย
ดกคักเนาะ
เย็นมันต้นนี้
คุณน่ะ ป๊าด
น้ำร้องร้อง
<laughs> นี่บ่ทันได้นั่นติ
ไม่ใช่หรอก
มันได้ใส่ติมันได้แห้ง ป๊าดสะออนว่าพริก จ้า ทางนี้ก็จะมาเบิ่งสวนพริกแล้วก็มาเบิ่งอ้อยเนาะจ้ะเนาะ
อยู่ทงอยู่ทาอยู่นะ
รถ คีบอ้อยจ้า
แหงจังสร้างเบิด
ตัดแล้วก็เอาบ่ได้ใช้คนขึ้นอ้อยเนาะจ้ะเนาะ ใช้ใช้รถคีบเอาเนาะ คีบอ้อยใส่รถจ้า เอาไปอ้อยไปขายเนาะจ้ะเนาะ อยู่ไร่อยู่นาก็ ประมาณนี้เนาะจ้า มื้อนี้ก็พาชมสวนพริกเนาะจ้า สะออนพริกแม่น้องแก้มเนาะจ้ะเนาะ ดกคัก พันธุ์ อ่า มณีแดงเนาะจ้ะเนาะ มณีแดงโกลด์เนาะ พันธุ์พริกเพิ่นเนาะ ดกคักขนาดจ้า ยายเย็นละสะออนคัก อ่า ได้มาเก็บพริกไปกินเนาะจ้ะเนาะ อ่า ก็ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลก์ทุกกำลังใจเนาะจ้า ที่เข้ามาให้กำลังใจยายเย็นเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ